อันนี้เป็น ปั๊มน้ำ submerse นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ ยี่ห้อ ฮาโนโลนะครับ DC brushless นะ ขนาดปั๊มก็ 1,500 วัตต์ 2 แรงนะครับท่อ2 นิ้ว ครับเบิ่งท่อ ผู้นะครับท่อ บ่ ไหลเต็มท่อหน่อย ขนาดแรงนะครับ 4 โมงกว่าแล้วนะครับ แดดก็ประมาณ4 โมงกว่าแล้ว ไหลออกอยู่เต็มท่อพุ่งครับ หย่อนที่ประมาณ 6 ท่อน นะ สุดท้ายสูบใส่สระน้ำเพิ่นปลูกต้นไม้ ติดห้วยนะครับ แผงก็เป็นแผงโมโน 400 วัตต์ นะครับ เพิ่นเอาไว้เทิง ข้างบนหลังคานะ เป็นแผงโมโน 400 วัตต์ 6 แผงนะครับ ไหลเต็มท่อนะครับ ไหลดีมากเลย สนใจก็ ติดต่อนะครับช่างเขียว 0615937024 นะครับ หรือบ่ซั้นก็ไปที่ร้านไลท์ติ้งพลัส ชัยภูมิเด้อครับเด้อบ้านค่ายเฮาพุ่นล่ะครับ เนี่ย แผงอยู่บนหลังคานะครับเทิงหลังคาไว้เทิงหลังคา6 แผงครับโมโน 400 วัตต์นะ แล่นสายมาจากปั๊มก็ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ